สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่ น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ เราก็จะไปหาคอนเทนต์ทำลง YouTube ครับ เพื่อที่จะสร้างสรรค์ผลงานให้ เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับการก่อสร้างทาง รถไฟรางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ นะครับผมเป็นทีมสำรวจนะครับทีมแรกที่มาบุกเบิก ครับ ก็จะเก็บภาพ แล้วก็ วิวที่สวยให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับทั้งเพื่อนๆทั้ง YouTube ทั้ง TikTok เฟซผมไม่ค่อยได้ลงละนะครับ เฟซไม่ค่อยได้ลงละเพราะว่า เรา มัวแต่ไปเล่นเฟซนะครับเป็นปีนะครับ แล้วก็ยอดเข้าชมมีน้อยมาก พอไปลง YouTube ได้สักครึ่งเดือนยอดดู 60,000 70,000 นะครับ เราก็เลย หักเหนะครับหักเหการ ที่จะไปลงคลิปในเฟซนะครับ ก็มาลงทาง YouTube ผู้ติดตามก็มีสัก200กว่าคนละนะครับเริ่มจากศูนย์เลย นะครับเพราะว่าเรา <coughs> บางทีเราเดินทางผิดนะครับ เราคิดว่า Facebook จะสร้างรายได้ แต่กฎระเบียบ เยอะ ครับ 60,000 นาทีเอ่ยอะไรเอ่ยยากนะครับ YouTube เขาก็มีกฎระเบียบกฎชุมชน เราก็ ศึกษา แล้วก็อย่าให้ ผิดกฎชุมชน ทุกอย่างบนโลกนี้ถ้าอยู่ร่วมกันต้องมีกฎระเบียบหมด นะครับต้องมีกฎระเบียบต้องมีข้อบังคับ เป็นข้อกำหนดที่เราต้อง ใช้ร่วมกันนะครับ YouTube เขาก็มีข้อกำหนดนะครับ ถ้าได้สัก500ผู้ติดตามก็จะมีโฆษณาเข้า เราก็พยายามไปหาคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกัน เป็นคลิปสดๆนะครับไม่ได้ตัดต่ออะไร นะครับก็พยายามมาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา ชม นะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ นะครับคลิปนี้ก็จะ ยาวสักหน่อย ครับขอบคุณเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ ที่เข้ามาติดตามเยอะละนะครับ200กว่าละ ขาดอีก300นะครับ ไปก่อนนะครับจะไปหา คอนเทนต์นะครับเพื่อที่จะลงให้เพื่อนๆได้ชมกัน ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับสวัสดีครับ